มาให้แล้วค่ะสำหรับ Honda Civic FC เครื่อง 1.8 ตัว EL คันนี้เลขไมล์เพียง 40,000 และที่สำคัญพี่ๆรายได้ 20,000 ขึ้นไปสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้ ใครที่กำลังมองหา Civic FC เครื่อง 1.8 EL ไมล์หลักหมื่นอยู่ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆคะที่ปรึกษาด้านการขายนะคะของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆขาเซลล์รุ้งจะพาพี่ๆมาชมรถสวยน่าใช้งาน คันนี้บอกเลยนะคะ คุณพี่ขาสวยคุ้มค่าน่าใช้จริงๆ กับ Honda Civic FC คันนี้ได้เครื่อง 1.8 ตัว EL เลยนะคะ ได้รถปี 2020 พร้อมเลขไมล์คันนี้เพียง 40,000 โลเท่านั้นนะคะ คันนี้ราคาเพชรยนต์เสนอขายนะคะ คุณพี่ขาอยู่ที่ 629,000 บาทนะคะ คันนี้สามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ คุณพี่ขาผ่อนเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 10,000 กับอีก 500 กว่าบาทเท่านั้น ใครที่กำลังมองหา Civic FC เครื่อง 1.8 ตัว EL นะคะ ได้รถปี 20 ไมล์หลักหมื่นแบบนี้ รีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะ คุณพี่ขาที่เบอร์โทร 0972517435 วันนี้นะคะเซลล์รุ้งจะพาพี่ๆไปชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน ก่อนดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงอัปเดตลงให้ทุกวันเลยค่ะคุณพี่สำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยนะคะพี่ๆที่มีรายได้ 20,000 กว่าบาทขึ้นไปก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยนะคะเหมาะกับพี่ๆหลายท่านที่ชอบความสปอร์ตนะคะความทนทานหรูหรานะแล้วก็ภายในฟังก์ชันครบๆนะคะคุณพี่ขาเดี๋ยววันนี้เซลล์รุ้งพามาชม เริ่มจากจุดแรกเลยนะคะให้ดูในส่วนของดีไซน์ตัวรถก่อน นะคะดีไซน์ตัวรถนะคะคันนี้บอกเลยว่าดูทรงสปอร์ตมากๆนะคะแล้วก็ในส่วนของโลโก้ Honda นะคะพี่ๆขาก็เป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะ เส้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะทะเบียนสวยมากค่ะ 3094 นะคะสำหรับใครที่ถูกโฉลกที่ชอบรุ่นนี้ก็บอกได้เลยนะคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดให้เลยค่ะ รับประกันเลยนะ รถที่เพชรยนต์นะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้นะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนสำหรับไฟหน้านะคะคุณพี่ขาไฟหน้าได้ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์นะคะดวงใสๆแจ๋วๆเลยนะคะพี่ๆขาไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะคันนี้ในส่วนของไฟตัดหมอก daytime มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมในส่วนของด้านข้างนะคะถ้าเป็นตัว EL เนี่ยด้านข้างก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าแถบนะคะเป็นแถบไฟเลี้ยวนะคะมีให้เห็นชัดเจนแบบนี้นะคะมาพร้อมในส่วนของล้อแม็กนี่ให้ดูใกล้ๆเลย นี่เลยนะคะล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์นะคะเป็นสีเทาดำแบบหล่อๆนะคะคันนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าได้ล้อขอบ 16 นิ้วนะคะพร้อมยางปี 2022 นะคะบอกเลยว่าคันนี้ใช้งานได้ยาวๆในส่วนของโป่งซุ้มล้อคันนี้ก็บอกได้เลยนะคะคุณพี่ขาแนบสนิทติดกันแบบนี้ไม่มีรอยลักยิ้มเฉี่ยวชนนะคะคุณพี่ขาในส่วนของกระจกนะคะคันนี้เดิมโรงงานแน่นอนรุ้งเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะคะ Honda ทั้งคันค่ะพี่ๆนี่นะคะกระจกเดิมแท้โรงงานนะคะดีไซน์สวยๆแบบนี้นะคะคุณพี่ขามาพร้อมฟิล์มคันนี้ติดให้แล้วรอบคันในส่วนของกระจกมองข้างนะคะพี่ๆคันนี้พับเก็บระบบไฟฟ้ามีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวในตัวให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้เนี่ยนะคะพับเก็บระบบไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของนี่เลย นะคะ Honda Lane Watch นะคะนี่ Honda Lane Watch คันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะบอกเลยว่าความปลอดภัยคันนี้เป็นเลิศมากๆนะคะแล้วก็ในส่วนของมือจับคันนี้ได้เป็นมือจับโครเมียมนะคะพร้อมกุญแจ keyless เรียบร้อยนะคะพี่ๆขาในส่วนของภายในคันนี้บอกได้เลยค่ะคุณพี่ว่าสวยงามมากๆนี่ให้ชมนะคะในส่วนของภายในคันนี้สวยงามมากๆทรงสปอร์ตมากๆคุณพี่ขาภายในตกแต่งด้วยสีดำด้านสวยๆแบบนี้มาพร้อมนะคะที่พักเท้ากว้างๆนะคะในส่วนของเบาะนะคะพี่ๆนี่ให้ชมเลยนะคะเบาะคันนี้นะคะพี่ๆขาได้ในส่วนของเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยเขาเรียกว่ารอยแตกของเบาะเลยนะคะเบาะดูใหม่ๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะในส่วนของโครงสร้างนะคะนี่ให้ชมนิดหนึ่ง นะคะโครงสร้างคันนี้นะคะพี่ๆขาได้ในส่วนของโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะคุณพี่ขาทุกอย่างเดิมๆใครที่ชื่นชอบคันนี้นะ Honda Civic นะคะตัว FC เครื่อง 1.8 ตัว EL รีบจับรีบจองกันได้มีคันเดียวเท่านั้นสำหรับปี 20 สีบรอนซ์เงินสวยๆทำความสะอาดง่ายๆคันนี้บอกเลยค่ะพี่ๆหลายท่านชื่นชอบแน่นอนนะคะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของฝั่งประตูนะคะคันนี้เป็นฝั่งประตูตัว EL ค่ะก็จะมีในส่วนของช่องเก็บของนะคะช่องเก็บขวดน้ำมาให้แล้วเรียบร้อยโครงสร้างรถบอกเลยการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคุณพี่นะเพชรยนต์เปิดมามากกว่า 25 ปีค่ะรับประกันเลยรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะนี่ให้ชมนิดหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋านี่ ในส่วนของด้านหลังนะคะก็บอกได้เลยว่าดีไซน์ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะห้องโดยสารนะคะด้านหลังเนี่ยก็คือกว้างมากๆนะคะในส่วนของเบาะนะคะก็เป็นเบาะหนังนะคะเหมือนกับด้านหน้าเลยตรงกลางนะคะคันนี้จะมีในส่วนของช่องวาง พักแขนเนาะช่องพักแขนช่องวางแก้วน้ำนะคะก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะที่พักเท้าคันนี้กว้างๆนะคะพร้อมในส่วนของศีรษะด้านบนเนี่ยนะคะไม่มีติดแน่นอนเพราะว่า ภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างมากๆนะคะแล้วก็ในส่วนของที่พักเท้ากว้างๆเนี่ยขาได้สบายเลยนะคะช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำช่องวางเอกสารช่องเก็บของเล็กๆคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยบอกเลยคันนี้อุปกรณ์ครบครันคุณพี่ใครที่อยากได้ Honda Civic FC รีบจับรีบจองคันนี้เลขไมล์แค่ 40,000 โลนะคะเลขไมล์เพียง 40,000 โลพี่ได้สีบรอนซ์เงินสวยๆสภาพสวยๆแบบนี้ไปขับเลยในส่วนของด้านหลังนะคะพี่ๆขาคันนี้ก็จะมีในส่วนของกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยพร้อมเรดาร์เซ็นเซอร์นะคะเซ็นเซอร์ถอยคันนี้มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะถึง2จุดด้วยกันเนาะในส่วนของด้านหลังนะคะก็บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะช่องเก็บของช่องเก็บอุปกรณ์เนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะกว้างเลยนี่ให้ดูนะคะช่องเก็บของค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะในส่วนของพรมสักหลาดนะคะคันนี้สะอาดสะอ้านนะคะพี่ๆขาโครงสร้างตัวรถนะเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะน็อตไม่มีคันไขขยับนะคะบอกเลยรถไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนในส่วนของชุดซ่อมยางอะไหล่นะคะยางอะไหล่แม่แรงนะคะคันนี้มีให้ครบๆแบบนี้นะคะยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่ถูกใจรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะคุณพี่คะที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะมาดูกันต่อในส่วนของไฟท้ายกันบ้างนะคะไฟท้ายนะคะคุณพี่ขาดวงใสๆเขียวๆแบบนี้นะคะไฟท้ายเป็นแบบหลอดไฮโดรเจนนะคะสวยๆใสๆไม่มีรอยแตกหรือรอยเฉี่ยวเลยนะคะคุณพี่พาพี่ๆนะคะมาชมในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะว่าภายในตัวรถคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะคุณพี่ขาในส่วนของคันนี้นะคะมีในส่วนของเขาเรียกว่าเป็น กุญแจนะคะสำรองมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเป็น keyless นะบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะมาเริ่มจากจุดแรกเลยคันนี้นะคะปุ่ม Engine Start นะพี่ๆจะอยู่ในนี่นะคะด้านขวามือตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะสวยๆแบบนี้จ้ะพี่ๆจ๋านะสวยๆแบบนี้เลยนะคะบอกเลยคันนี้คุ้มๆเลยมาเริ่มรีวิวจุดแรกก่อนเลยนะคะขอเริ่มจากหน้าจอเรือนไมล์ก่อนเลยละกันนะคะหน้าจอเรือนไมล์นะคะพี่ๆขาคันนี้นะไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะไม่มีกับไมล์กอไมล์รับประกันเลยค่ะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกับสีกอไมล์นะน้องแจ้งตลอดนะน้องแจ้งตลอดแจ้งทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะใครที่ชื่นชอบคันนี้นะบอกเลยคุ้มจริงๆพี่นะโปรโมชั่นเยอะโปรโมชั่นเพียบแล้วคุ้มจริงๆมาเริ่มต่อนะคะจากปุ่ม Traction Control ก่อนเลย นะปุ่ม Traction Control กระจกออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ4บานควบคุมกระจก4บานเรียบร้อยนะแล้วก็ในส่วนของช่องเปิดปิดนะคะกระจกไฟฟ้ามองข้างนะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยปรับเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะแล้วก็จะมีในส่วนของนี่ช่องเปิดหลังรถนะคะด้วยการกดนะอันนี้ก็คือเปิดเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับช่องการกดเนาะช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนี่ให้ชมนิดนึงจ้ะพี่ๆพวงมาลัยนะคะนี่สวยๆงามๆเลยนะให้ดูใกล้ๆ นะคะพวงมาลัยคันนี้นะคะได้ในส่วนของพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะบอกได้เลยคุณพี่คันนี้ใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเสียงวิทยุนะคะหรือปรับในส่วนของหน้าจอดิจิตอลนะคะคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ขามาดูกันต่อนะคะสำหรับคอนโซลกลางกันบ้างนะคะคอนโซลกลางค่ะพี่ๆคันนี้นะก็จะมีในส่วนของนี้เลยนะคะหน้าจอนะคะพี่ๆนี่ให้ดูไกลๆหน้าจอนะที่เป็นหน้าจอ touch screen นะคะนี่ใช้งานง่ายแบบนี้นะคะ นี่น้องกดให้ดูเลยนะคะอ๋อกล้องไม่โฟกัสขออภัยด้วยนะพี่ๆนะหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะคะคันนี้ก็รับ เขาเรียกว่าฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะพี่ๆขา CD ใส่ฟังไม่ได้นะ แต่ว่าในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะApple CarPlay Android Auto นะคะคันนี้ก็เชื่อมต่อให้ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงกลางเนาะก็จะมีในส่วนของแอร์ นะคะแอร์คันนี้ก็ได้แอร์ระบบออโต้เรียบร้อยนะคะ ก็คือสตาร์ทรถปุ๊บแอร์ก็จะเย็นฉ่ำปั๊บเลยนะคะแอร์ระบบออโต้ช่องวางของนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ 1 ช่องเนาะช่องวางของมีมาให้ 1 ช่องค่ะพี่ๆขามาพร้อมนะ ในส่วนของนี่เลยนะคะคอนโซลกลางด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของเกียร์นะคะนี่เกียร์นะคันนี้ได้เกียร์ระบบออโต้นะคะ เป็นแถวตรงสวยๆแบบนี้พร้อมไฟนะ เวลาเข้าเกียร์เนี่ยก็คือจะเห็นชัดเจนเลยนะคะ คุณพี่ขาแล้วก็ในส่วนของเบรกมือ คันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยเบรกโฮมีให้พร้อม Econ Mode นะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลย หัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกปอกเปิกนะคะคันนี้ใหม่ๆเลยค่ะพี่ๆในส่วนของช่องวางแก้วช่องเก็บของใหญ่ๆนะคะคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ Honda Civic FC เครื่อง 1.8 EL นะคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้พี่ๆเลยนะ เดี๋ยวเซลรุ้งนะคะพาพี่ๆไปชมกันต่อนะคะในส่วนของห้องเครื่องกันต่อว่าห้องเครื่องจะเป็นอย่างไรไปกันเลยมาค่ะพี่ๆค่ะมาชมกันต่อนะคะสำหรับห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะ คุณพี่โครงสร้างนะคะ เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะ ตัวน็อตไม่มีขันไขขยับเลย ทุกอย่างเดิมๆนะคะซุ้มโช้คเดิมแท้โรงงานนะคะในส่วนของ mark เดิม QC โรงงานเนี่ยนะคะนี่ QC โรงงาน mark เดิมนะคะ จุดเดิมไม่มีน็อตขันไขขยับนะคะ โครงสร้างไม่มีรอยเฉี่ยวชนซ้ายขวาค่ะ โครงสร้างเนี่ยเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับทุกอย่างทุกอย่างเดิมๆเครื่องยนต์ไม่มีตัดแต่งนะคะ ในส่วนของของเหลวไม่มีรั่วซึมรั่วไหลเลยนะคะ คุณพี่ขาคันหน้าเดิมแท้โรงงานนะคะนี่ให้ดูรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะคะ นี่คมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ด้านบนนะคะ ในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นฝากระโปรงนะคะ ก็ไม่มีในส่วนของรอยบุบบิดเบี้ยวนะคะ ก็บอกได้เลยคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่ง item เลยสำหรับพี่ๆที่ชอบสายสปอร์ตนะคะ คุณพี่ขากับ Honda Civic FC คันนี้ได้เครื่อง 1.8 ตัว EL เลยนะคะ รถปี 2010 ขออภัยค่ะ 2020 นะคะ กับเลขไมล์เพียง 40,000 โลเท่านั้นนะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายนะคะ คันนี้อยู่ที่ 629,000 บาทนะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คุณพี่ขาผ่อนเริ่มต้นคันนี้อยู่ที่ 10,000กะหลักร้อยเท่านั้นใครที่สนใจ รีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0972517435 วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อน ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตลงทุกวันเลยค่ะ วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ